ราคาทองล่าสุดราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่19เมษายน2,564มาดูกันนะครับว่าราคาทองในต้นสัปดาห์แบบนี้ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกันเรามาติดตามพร,พร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นฝากเพื่อนๆถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็น เกี่ยวกับราคาทองสามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับแล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาดูราคาทองวันนี้ประจำวันจันทร์ที่19เมษายน2564กันนะครับโดยราคาทองประกาศครั้งที่1ของวันประกาศเมื่อเวลา9นาิกา24นาทีโดยราคาทองวันนี้ เปิดตัวมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทันทีที่50บาทจากเมื่อวานนะครับเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคําแท่ง96.5%กันก่อนนะครับโดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ26,150บาทขายออกอยู่ที่บาทละ26,250บาทขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปประพันธ 96. ์96.5%โดยรับซื้อเป็นกรัม อยู่ที่กรัมละ1,694บาทรับซื้ออยู่ที่บาทละ25,681บาท4ส,สตางค์ขายออกอยู่ที่บาทละ26,750บาทมาตามกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปรพรรณ 96. เซ็นมีดังนี้นะครับเริ่มที่ ราคาทองครึสลึงเมื่อบวกกับค่ากำไรเฉลี่ยที่500บาทจะรวมเป็น3844บาทราคาทอง1สลึงเมื่อบวกกับค่ากำเรเฉลี่ยที่500บาทจะรวมเป็น7,188บาทราคาทองสองสลึงหรือราคาทอง50สตางค์เมื่อบวกกับค่ากำไรเฉลี่ยที่500บาทจะรวมเป็น13,875บาท ราคาทอง1บาทเมือ่อบวกกับค่าคำมรนเฉลี <Billie Le an> ่ยท really ี่500บาทจะรวมเป็น27,250บาทราคาทอง2บาทเมื่อบวกกับค่าคำมรเฉลี่ยที่1 0 0 0บาทจะรวมเป็น54,500บาทราคาทอง5บาทเมื่อบวกกับค่าคำมรนเฉลี่ยที่2500บาทจะรวมเป็น1 3 6 2 5 0บาทและราคาทอง10บาท เมื่อบวกกับค่ากำาหน็เฉลีย่ยที่500บาทจะรวมเป็น2 7 2 5 0 0บาทโดยค่ากำาหน็เฉลีย่ยดังกล่าวเราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ500บาทนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรดค่ากำาหนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับทางที่ดีก่อนที่เราจะทําการซื้อขายทองไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามเราต้องสอบถามทางร้านว่าทางร้าน คิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นมาบวกกับราคาทองที่เราจะทําการซื้อขายแล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากครานนั้นๆกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถัด,ถดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ